ตอนนี้เพื่อนเราไปโรงพยาบาลนะไปหาหมอเดี๋ยวเราจะโทรถามเปียกนะแหมมันคนพิเศษยังไงก็ไม่รู้เหมือนดาราดังไงก็ไม่รู้เนี่ย จะดูซิว่า โอเคไหม
บอกก่อนว่าก่อนไปโรงพยาบาลป้าย่าให้เขาสองข้อให้เลือกอะไร
อืมให้ให้เลือกไปหาหมอกับ กับเอ่อ ใช้ครีมดึงเอา
โอ้โหเปิดขนาดนั้นไม่ต้องแนบหูแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เปียก เปียก ฮัลโหล หนึ่งโหล สองโหล เปียก เปียกหูก็ไม่ค่อยจะดีซะด้วยเนี่ยขอปิดลำโพงก่อนฮัลโหล เออว่าไง
ป้าป้าโทรไปหาเขา
เป็นไงบ้างว่าไง เออ เออ อ้าวแล้วแล้วบัตรประชาชนที่เราให้ให้ไปอ่ะตัวเลขอ่ะ เช็คชื่อ อืมอืมเสียค่าใช้จ่ายเหรอ ประวัติไม่มีเลยเหรอ อ้าวทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
มานั่งนี่
บัตรใช้ไม่ได้ อ้าวก็เลขเลขบัตรประชาชนที่เราให้ไปไง ไม่ใช้สิทธิ์อ้าวก็บัตรก็ก็สามสิบบาทไงบัตรประชาชนไง อืม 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 เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องคุยแล้วอย่างนั้นก็คือโอเค อ่าเดี๋ยวรอฟังผลรอกลับมาแล้วกันโอเคโอเค ตอนนี้นะคะ คุณสมจิตไม่มีประวัติคือว่าไม่ใช่คนที่นี่ไงไม่ใช่คนที่นี่คือเขาเช็คแล้วมันมันคนคนเราฝั่งแล้วอย่างบัตรประชาชนก็ไม่มีด้วยนี้แล้วโทรไปหาหลานเขาหลานเขาบอกตัวเลขบัตรประชาชนมานะแต่เขาใช้สิทธิ์ไม่ได้
อืม
แต่ต้องใช้เสียตังค์เอาไม่รู้เสียเท่าไหร่นะ
แล้วถอนได้ไหม
ฮะ
ถอนได้ไหม
ยังไงนะ
ได้ถอนไหม
รักษาให้ได้อยู่แต่ว่าต้องเสียเงินไง ก็เลยต้องให้เสียไปเถอะไม่เป็นไรยังไงเดี๋ยวอาจารย์หมอคุณหมอฟ้าก็รับผิดชอบอยู่ดี นะคะต้องเสียไปก่อนเพราะว่าบัตรเขาใช้ไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ที่นี่ แล้วบัตรประชาชนเขาก็ไม่มีแต่อันนี้มาเช้านี้ไปส่งผู้ป่วยอีกคนหนึ่งคือบาหลีบาหลีนี่คือปวดทั้งคืนอันนี้วันที่ปวดอ่ะเราไปหาหมอไม่ได้ต้องรอให้เขาหายปวดก่อนคือต้องถอนฟันออกมาบาหลีไหมเป็นไงบ้าง เป็นไงเป็นเป็นยังไงบ้าง ถอนออกมาแล้วใช่ป่ะเออ ไหนดูดิไหนดูดิ อ่ะดึงออก ออกแล้วนี่ถอนตรงนี้เห็นนะ เออนี่มันชาอยู่ไม่เป็นไรหรอกลูกนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยถอนออกแล้ว นี่ถอนออกแล้วนะ เออ แม่ย่าให้แม่ทันหุงข้าวต้มไม่ให้ทั้งสองคนเลยหุงข้าวต้มใส่เกลือให้กินอ่อนๆไปก่อนเพราะมันจะเคี้ยวอะไรไม่ได้เข้าใจไงอย่างคุณสมจิตเนี่ยเป็นเหงือกเหงือกบวมแต่ยังไม่รู้ว่าว่าว่าจะไงนะต้องรอเขากลับมาก่อนเป็นยังไงแต่คนเนี้ยคือปวดฟัน ต้องถอนฟันออก อืม เออเออเออว่าอ๋อเขาฉีดยาชาตอนเนี้ยเรายังไม่รู้สึกเพราะว่าว่ายาชามันยังยังยังเออยังชาอยู่เดี๋ยวหายชาอีกเรื่องนึงแล้วไปกินข้าวต้มฟังปากไม่ยากกินข้าวต้มเข้าใจป่ะเออข้าวต้มใส่เกลือก่อนนิ่มๆเออให้ให้แม่ทันข้าวต้มไม่ให้แล้วสองคนมีเรากับสมจิตเดี๋ยวรออาการสมจิตมาอีกคนนึงก่อนนี่เราคือรอดตายแล้วนะหนึ่งคนแล้วนะรอดตายแล้วเออเอออ๋อเขาก็งัดสิ มันชาพอพอเราเนี่ยพอฉีดยาชามันชาเสร็จแล้วเขาจะงัดออกเลย เออเออเห็นไหมดีขึ้นแล้วมันงั้นร้องโอดครวญทั้งคืนเลยเพราะปวดฟัน เพราะฟันไอ้นี่ไง
แปลแปล
นะ
แปลเขาว่าอะไร
เขาบอกว่าฉีดยาชาตรงนี้จะชาหมดเลยนะเนี่ยชาหมดเลยตรงนี้จะชาหมดเลยเดี๋ยวหมดยาชาเดี๋ยวก็จะอีกอย่างหนึ่งเออตอนนี้กินข้าวต้มเอานะต้มไว้แล้วในครัวรู้ไหมเออกินข้าวต้มไปก่อนกินนิ่มๆอ่อนๆอืม
อืม
จบประแจงกันแล้วเกินเดี๋ยวเลยคนนึงไอคนเนี้ยพอโอเคอยู่แต่ไอคนนู้นเมื่อเช้านี่ทำคลิปไปหนึ่งคลิปไปดูเอาฝ่าจะนี่ได้โอ้โหให้สยบได้เหนื่อยเหนื่อยเลยไอคนนู้นอ่ะ
เขาขาดกำลังใจหรือเปล่า
ฮะ
เขาขาดกำลังใจหรือเปล่า
ทำกำลังใจมาเห็นหน้าไอ้หน่อยขึ้นของขึ้น ไอ้หน่อยมันมาชูฟงปูแป๊บแหมของขึ้นโอ้ยต้องเอาจะหน่อยแยกออก แล้วให้เลือกสองข้ออีกด้วยนะเราให้เลือกเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงให้เลือกสองข้อว่าจะไปหาหมอหรือว่าจะให้ลุงณเดชน์เอาครีมครีมดึงดึงฟันออกกลับกลายเป็นว่ามันบอกไม่เลือกทั้งสองข้อเอาไอ้มึงสองคนนี่หายออกจากโลกนี้โอ้โหมันเอามันแล้วมันเล่นแช่งเราขนาดนี้เลย แค่ไม่รู้ว่าเราห่วงมันเหลือเกิน
รู้เรื่องไหมล่ะ
อันนี้รู้เรื่อง ฟังปากฟังอะไรรู้เรื่องพอรู้เรื่องมาหลีเนี่ยพูดพูดได้หลายคำแล้วนะจากจากที่ว่าพูดไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้พูดได้หลายคำแล้วอืมน้องแบบนะไม่ย่าสวย สวย เออนะ ตอแหลไม่เอานะตอแหลไม่เอาเออตอแหลไม่เอา อ่ารู้เลยนะ <laughs> ไม่เอาไม่เอารู้รู้เรื่องขึ้นเยอะเลยเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ หนูเคยไปถอนมา
ทำไม
มันไม่ปวดเลยนะ
ไม่ปวดเพราะเขาฉีดยาชาไงเดี๋ยวเวลาเอ่อหมดยาชาแล้วจะจะอีกอย่างหนึ่งถ้าคนแพ้นะแต่เขามียาให้กิน ก็ยาพารา สันทยาเออ
แล้วตรงนี้หายไปไหน
แต่ของสมจิตอ่ะมันต้องใช้ยานั่นด้วยแก้อักเสบด้วยสมจิตน่ะเพราะมันบวมไงมันเหมือนอักเสบเข้าใจว่า
เอออันนั้นน่ะบวม
บวมนั่นน่ะมียาแก้อักเสบแน่นอนแต่นี่เขามันเป็นฟันถอนฟันออก แต่ของสมจิตอ่ะมันจะเป็นไข้เหงือกบวมต้องมีไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
มีใครปวดอีกไหม
นะ
มีใครปวดอีกไหม
ไม่มีแล้วน่าจะมีแค่สองลายพอแค่สองลายก็ปวดหัวแล้ว มามีปัญหาแค่สองลายไงอยู่ในบ้านหมอปลาอย่างกับสิบลายอ่ะนะเหนื่อยนี่ไปถอนฟันเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะปีใหม่เราจะมีอวยพรอะไรให้ เอฟ ซี บ้าง อวยพรอวยพรวันปีใหม่เออพูดสิ เออ
ไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจะเป็นล้วงอะไรข้างล่างเอาละไหมพูดช้าๆให้ชัดๆอวยพรปีใหม่ให้ เอฟ ซี สิอวยพรเออเออพูดดิ ปากก็เจ็บทำไมมาพูดตอนปากเจ็บเนี่ยนะ อันนั้นพูดออกมาช้าๆลูกพูดช้าๆเออเหมือนว่าอวยพร ปีปีใหม่ขอให้เอ่อ เอฟ ซี ทุกคน
หน้าเหมือนกันมากเลย
อวยพรปีใหม่ลูก
จริง
เร็ว เร็วพูดอวยพรปีใหม่ เออสวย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 
เดี๋ยวรออีกคนหนึ่งนะ
คน จะรู้เรื่องไหมเนี่ย เออไม่ต้องยุ่งเรื่องคนอื่นแล้วเรื่องเรานะนะอวยพรปีใหม่ก่อนให้ เอฟ ซี ก่อนเร็วอวยพรปีใหม่ก่อน เออ เออสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ จะลุงรุ่งเรืองหน้าที่ในการงานนะคะ อ่ามันมากันหมดเลยอ่ะ ไม่มีคนของฉันเลยสักคนเลยเนี่ย มันยังไงเนี่ย ไปทำงานมากลุ่มทำงานของพี่ยุ
มาอีกแล้ว